กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว ในทุ่งกว้างอันเขียวชอุ่ม มีเมล็ดข้าวเล็กๆ เมล็ดหนึ่ง ตกลงสู่พื้นดิน มันไม่รู้ว่าตัวเองจะมีค่าหรือไม่ เพราะมันทั้งเล็ก ทั้งไม่มีใครเห็นค่า วันหนึ่ง ฝนตกลงมาอย่างอ่อนโยน แสงแดดอบอุ่นก็ส่องลงมา เมล็ดข้าวค่อยๆ งอกเป็นต้นเล็กๆ มันพยายามผลักดินขึ้นทีละน้อย เพื่อออกมาเผชิญแสงและโลกกว้าง สัตว์น้อยใหญ่ต่างมองเมล็ดข้าวนี้ บางตัวหัวเราะเยาะ บางตัวมองผ่านไป แต่เมล็ดข้าวไม่ยอมแพ้ มันตั้งใจเติบโตทุกวัน ผ่านไปไม่นาน มันกลายเป็นรวงข้าวที่สวยงาม เต็มไปด้วยเมล็ดข้าวทองอร่ามเต็มรวง ชาวนาเดินผ่านมาเห็นเข้า ก็ยิ้มด้วยความดีใจ เจ้าข้าวน้อยนี้ เติบโตด้วยความดีแท้ๆ ชาวนากล่าว จากนั้นรวงข้าวนี้ก็กลายเป็นอาหารให้ผู้คนมากมาย ได้กิน ได้อิ่ม ได้มีพลังทำความดีต่อๆไป ข้อคิดจากนิทาน ความดีอาจไม่เห็นผลในทันที แต่อย่าหยุดทำ เพราะสักวันมันจะเติบโตงอกงาม และส่งต่อคุณค่ามากมายให้กับโลกนี้